สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ เมื่อนี้ผมจะพามาเบิงงัวไทยกี้นะครับ พี่น้อง อยู่ตลาดอำเภอหน้ากลางนะครับ อยู่บ้านหนองบัวคำแสนนะครับ ตลาดอำเภอหน้ากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ พี่น้อง มี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นบอกว่าให้มาทายอยู่ตลาดอำเภอหน้ากลางให้เบิงแน่นะครับ ผมก็เลยมานะครับ เป็น เป็นคลิปแรกนะครับ ที่มาตลาดอำเภอหน้ากลางนะครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับเอ่อซอยแนะนำตัวจักหน้อยนะครับ คุณพ่อ
ครับคุณพ่อคุณพ่อนรงค์ครับคุณพ่อนรงค์วงจักรอ่าอำเภอหน้ากลางนี่ครับ
ครับ ครับ
อ่าอยู่บ้านหนองบัวคำแสน
ครับ
อ่าอำเภอหน้ากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเขานี่แหละ
ครับคุณคุณพ่อเป็นเจ้าของตลาดได้บ่ครับ
ครับมี ครับครับเป็นเจ้าของเจ้าของตลาดครับผม
เป็นเจ้าของตลาดนัด ตลาดนัดเฮ้านี่มีมือมือใดครับนี่
เมื่อเมื่อวันจันทร์ครับเข้าทุกวันจันทร์เลย
ทุกวันจันทร์
ครับทุกวันจันทร์
ครับผมครับ อันนี้เป็นงัวของคุณพ่อเองเลย
ครับครับแมนแมนครับผม
ครับครับเดี๋ยว
หัวกำลัง
เดี๋ยวจะให้
สด
เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งงัวไทยกี้ไทยอีปอ งัวไทยกะโดนไทยพื้นบ้านนะครับ แล้วแต่สิเอื้อนกันไปนะครับ เอาใจ เอฟ ซี งัวไทยอีปองัวไทยกี้นะครับ อันราคาประมาณเท่าไหร่ครับคุณพ่อนี่
สมนี่มันสิบสามเจ็ดร้อยนี่
ราคาเดียวกันหมดเลย
ครับราคาเดียวกันหมดเลย
สิบสามเจ็ดร้อย
ครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งกันเอานะครับหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับคุณพ่อนี่
มันประมาณเม็ด เท่าไหร่
ประมาณเม็ดเม็ดยี่สิบหรือเม็ด
เม็ดประมาณนี้แหละเนาะ
ประมาณครับประมาณ เอ่อร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับหรือร้อยร้อยร้อยสิบร้อยสิบห้านี่แหละ
ครับครับประมาณนี้
เพราะว่ามันสูงเพียงเพียงแอวเฮ้าแม่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบเออคุณพ่อยืนยืนยืนเทียบให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ้งนะครับนะ นี่นะครับเบิ้งส่วนสูงของของงัวไทยปอนะครับ ว่ามันสูงทำใดนะครับเนี่ยเนี่ยสูงเพียงเพียงแอวคุณพ่อนะครับ ราคาหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทบอกคุณพ่อ
ครับผม
เออผมขอถามเลย
ราคาขายยก
โอ้ซื้อเป็นตัวเป็นแยกจังไดก็ได้เลยเนาะครับ
<laughs> เได้ได้ได้ครับได้
โอ้มีแต่ตัวงามๆนะครับ พี่น้อง อันคุณพ่อผมขอถามได้ได้ได้งัวนี่มาจากไสครับนี่
หัวก็อันตามท้องตลาดเขานี่ล่ะ
ตามท้องตลาดเฮา
ครับ
อยู่แถวนี้เลยแมน
อยู่อยู่แถวนี้เลยครับอยู่แถวนี้เลย
โอ้เป็นถ้าถ้าตามที่ผมเบิ้งนี่ผมก็ว่าเป็นงัวไทยไทยปอเลือดลอย
ครับครับ
บ่มีงัว สายพันธุ์อื่นผสมนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลูกเบิ้งเบิ้ง
ก็ได้เอา
อืม เดี๋ยว เว้ย เดี๋ยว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 
มันงามอยู่
โอ้สะท้อนแสง
มันแสงมันอันนี้มันอันแดด
ครับเดี๋ยวผมจะออกไปทางพุ่นก่อน
ต้องหันไปพุ่นหันไปพุ่นได้อยู่ หันออกทางนอกพุ่นได้อยู่เพราะมันมันแดด
อืม อืมงามงามงามครับ ผมเห็นจน โดนๆจังได้เห็นง่วงงาม อืม เมือง เมืองเว้ย เชื่องมันอยากเล่น
ที่แยกนี่นะ
อันซี่ซี่ซี่แยกเขาผ่านมาหรือหรืออยู่ข้างหน้าครับ
ที่แยกเขาผ่านมาแต่
โอ้เฮ้ยงัวตัวนี้ไหมเบิ้งลูกเบิ้ง กล้องสิรุดมือ
เลยสี่แยกมานิดนึงประมาณห้าร้อยเมตร
ครับผมครับ ครับอันอันนี้ของของคุณพ่อหมดหมดเลยบ่นี่
ครับแม่นแม่นแม่นนี่นี่สามชื่อของ
เออเบิ้งเบิ้ง ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะออกไปคุณพ่อพาพาพาไปเบิ้งนะอีกนะครับ เฮ้ย อ้ายนี่ไหม อยากเล่นเบิ้ง โทษครับโทษ นี่นะครับจะพามาเบิ่งงัวไทยกลางนะครับ อีกข้อหนึ่งของคุณพ่อนะครับ อันนี้ตั้งราคาไว้ที่ ยี่สิบเก้านะครับพี่น้อง สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นงัวตัวผู้นะครับ งัวตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับ ราคาที่สองหมื่นเก้า นะครับ ซื้อไปเป็นพอพันธุ์ได้เลยนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ นะครับราคาเดียวกันกับตัวที่ยกหางนั่นนะครับ สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้อง เป็นงัวไทยนะครับ ส่วนสูงร้อย ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับโดยประมาณ นะครับ อีกข้อหนึ่งของคุณพ่ออยู่ตลาดอำเภอนากลางนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งบรามันนะครับบรามันตัวนี้ตั้งราคาไว้ที่สามสิบห้านะครับพี่น้อง สามหมื่นห้าพันบาท เป็นงัวตัวผู้นะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับพี่น้อง ตั้งราคาไว้ที่สามหมื่นห้านะครับ ของคุณพ่อคือกันนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามเบิ่นได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งงัวไทยอีกนะครับพี่น้อง เป็นงัวไทยกี้ไทยพื้นบ้านนะครับ อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับเป็นงัวโค้มนะครับ งัวโค้มแม่ลูก มีลูกติดนะครับ อยู่ในของนี่ของคุณพ่อนะครับ นี่เพิ่นตั้งราคาไว้ที่ สามสิบสามห้าร้อยนะครับพี่น้อง สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ลูกตัวแดงๆนี่นี่นะครับแม่ของเขานะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ เป็นงัวโค้มแม่ลูก นะครับ ส่วนสูงประมาณ ร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ถึงร้อยสามสิบนะครับส่วนสูง โดยคร่าวๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะนั่งลงเบิงนะครับ นี่นะครับ ราคาสามสิบสามห้าร้อยนะครับพี่น้อง แม่นี่กับราคาเดียวกันนะครับ นั่นนะครับลูกของเขา มีไล่นะครับ นี่นะครับ แม่ไล่ลูกกับไล่นะครับ สามสิบสามห้าร้อยนะครับพี่น้อง เป็นงัวไทยนะครับ นี่อีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี่กับสามสิบสามห้าร้อยคือกันนะครับ นี่นะครับลูกติดนะครับ เดี๋ยวผมจะนางเบิ้งวัดส่วนสูงของเขานะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ แม่นี่ลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ของคุณพ่อเจ้าของตลาดนัดคือกันนะครับเพิ่นมีงัว ไปขายอยู่ในคอกเลยนะครับ นะครับใจเบิ้งสองแม่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นงัวโค้มคือกันนะครับมีลูกติดถึงสองแม่นะครับ อันนี้ตั้งราคาไว้ที่สี่หมื่นพันนะครับพี่น้อง สี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับพร้อมกับลูกน้อยนะครับ อันนี้สูงสูงกว่าแม่ ไล่ๆนั่นนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับแม่ไล่ๆนั่นสามสิบสามห้าร้อยนะครับ แม่นี่สี่สิบเอ็ดนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับมีสองแม่นะครับเป็นงัวแม่โค้ม มีลูกติดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งลูกเขา นั่นนะครับ ลูกของสองแม่สี่หมื่นพันนะครับเบิ้งลูกเขานะครับ ลูกกับลูกเป็นตัวแม่นะครับผม เฉลี่ยแล้ว ถ้าเป็นเขาตีราคาแยกเนาะครับเนาะลูกก็สิอยู่ประมาณสิบกว่านะครับ แม่ก็สิอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับ ถ้าลูกสิบเอ็ดแม่ก็สามสิบนะครับเพิ่นขายคู่กัน สี่หมื่นพันนะครับ นี่นะครับผมจะวัดส่วนสูงของลูกเขานะครับเนี่ยผมนั่งลงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ขนาดกล้องเนี่ยอยู่ในระดับสายตาผมนะครับ นี่นะครับเป็นงัวแม่ลูก สี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับแม่ลูกคู่นี่ นะครับ ก็แม่ที่เห็นตะกนนั่นนะครับแม่ที่เห็นหัวอยู่ไกลๆนั่นสามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ แม่ไล่ๆนี่ก็สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ อันลูกที่นอนอยู่หันนี่นะครับแม่เขา คู่นี่ก็สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ ครับแต่ผู้ใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อเพิ่นได้นะครับตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ตอนต้นคลิปเนาะครับเนาะ อยู่ตลาดนัด อำเภอหน้ากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับนัด มีทุกวันจันทร์นะครับ แต่ถ้าอยากได้งัวชุดนี้นะครับ เข้ามาได้ทุกมื้อนะครับวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับงัวก็อยู่ในคอกนะครับเพราะว่าเป็นงัวของ เอ่อเจ้าของตลาดนัดเองนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแสดงความคิดเห็นได้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ภูดินน้ำนะครับ ครับคุณพ่อขอขอย้ำเบอร์เบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกเก้าเก้า
เก้าหกเก้าเก้าครับคุณพ่อซื้อหยังก่อนครับ
ณรงค์ครับณรงค์
คุณพ่อณรงค์ลองโทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อเพิ่นได้เนาะครับเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ